บัดนี้เป็นครั้งที่ เก้าสิบเจ็ด ตรงกับวันที่ สิบสี่ เดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านางสาลี่ วะณะเขต ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตา จักกวาเลสุ อัตราคัจฉันตุ เทวตา สัทธัมมัง มุนิราชัสสะ สุนันตุ สักขะโมคคัง สักเคกาเมจรูเป คิริสิขารตะเถ จันตะลิเขวิมาเน ทีเประเถจะคาเมตรุวนะคหะเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชระธรวิสเมยะขะคันทัพพนาคาตินถันตาสันติเคยังมุนิวระวจนังสาธุโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโรยมพันตาธัมมัสสวนกาโรอายมพันตาธัมมัสสวนกาโรอายมพันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะสุทิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณัง อัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะสุทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะสุทิเมโหนตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพะปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาสเกสุวิหารติกปิระวัตถุสมิง มหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะ สิทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควัน ตังทัสสนายะภิกขุสังกัญจะอัฏฐโขจตุนังสุทาวาสกายิกานัง เทวนังเอตทะโหติอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิระวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสิทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพหิวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังกัญจายานุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกะเมยามะ อุปะสังกัมมิตวา ภะคะวันโตสันติเก ปัจเจกคาถา ภเสยยามติ อัฏฐโขตาเทวตาเสยยะถาปินามะ ภะละวา ปุริโสสัมมิชิตังวา พาหัง ปะสาเรยะ ปะสาริตังวา พาหัง สัมมิเชยะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตะระหิตา ภะคะวะโต ปุระโต ปาตุระหังสุ อัฏฐโขตาเทวตา ภะคะวันตัง อะภิวาเทวตา เอกามันตัง อัฏฐังสุ เอกามันตัง ทิตาโข เอกาเทวตา ภะคะวันโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ มหาสัมมโย ปวะนัสมิง เทวะกายา สมาคตา อาคะตะมะหะ อิมัง ธัมมัสสมยัง ทักขิตาเยวะ อปะราชิตะสังคันติ อัฏฐโข อปาลาเทวตา ภะคะวันโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ ตัตระ ภิกขโว สมาทะหังสุจิตตัง อัตโน อุชุกะมะกังสุ สารถิวะ เนตานิคะเหตวา อินทริยานิ รักขันติ ปัณฑิตาติ อัฏฐโข อปาลาเทวตา ภะคะวันโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ เฉตวาขิลัง เฉตวาปริคัง อินทขีลัง โอหัจจะมะเมชาเต จรันติสุทาวิมราจักขุ มตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัฏฐโข อปาลาเทวตา ภะคะวันโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคะมิสันติอปายาภูมิงปหายามานุสสังเทหัง เทวกายังปริปุเรสันติติ อัฏฐโข ภะคะวาภิกขุ อมันเตสิเยภุเยนะ ภิกขเวทัสสะสุ โลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังกัญจะเยปิเต ภิกขเว อเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ ภะคะวันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยะถาปิมยหังเอตาระหิเยปิเต ภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ ภะคะวันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิมยหังเอตาระหิอาจิขิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมะนะ สิกโรธาภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเต ภิกขุภควาโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกัมมนุสกัสสามิยัตถะภุมมาตถสิตาเยสิตาคีริคัพพลังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสัลลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตมะนะสาสุทธาวิปัส สันนะมะนาวิลา ภิญโญ ปัญจะสะเต ยะสวา วะเน กาปิละวัฏฐเว ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต เทวะกายา ภิกันตา เต วิชานาถา ภิกขโว เตจะ อัตตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะ สาสะนัง เตสัมปาตุระหูญาณัง อมะนุสสานะทัสสะนัง อเปเกสัตตะมัทธคุง สหัสสัง อัฏฐะสัตตลิง สะตัง เอเก สหัสสานัง อมะนุสสานะมัทธสุง อเปเกนันตะมัทธขุง ทิสาสัพพาพุทธา อะหุง ตัญจะสัพพัง อภิญญายะวิวักขิตวานะจักขุมา ตโต อมันติยิ สัตถาสาวเกสาสเนระเต เทวกายา อภิกันตาเตวิชานาถา ภิกขโว เยโวหังกิตตยิสสามิคิลาหิอนุปุพพโส สัตตสหัสสาวยะขาภูมากาปิละวาทวาอิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง ชาสะหัสสาเหมวตายะขานานัตตวนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง สาตาคิลาติสหัสสายะขานานัตตวนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง อิเจเตโสระสสหัสสา ยักขานานัตตวนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง เวสามิตา ปัญจสตายักขานานัตตวนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง กุมพิโลราชคหิโกเวปุปรัสสะ นิเวสนัง ภิญโญนัง สัตตสหัสสัง ยักขานัง ปะยิรุปาสติ กุมพิโลราชคหิโกโสปะคะสมิติง วนัง ปุริ นันจาทิสังราชาทัตตาระโถปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหาโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทิขีนันจะทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหาโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมัจจทิสังราชาวิรูปโกปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหาโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตารัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหาโว อินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริ ปุริมะทิสังทัตตารโถทักขีเนนะวิรุณหโกปัจจิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทัลละมานาอัฏฐังสุวเนกปิระวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจานิกาสทามายากุเกนทุเวเกนทุวิภูจวิภูโต สหจันทโนมกามเสฏโฐจะกินนุมันทุนิมันทุจะปานาโทโอปะมัญโยจะเทวะสูโตจะมาตลิจิตตะเถโนจะคันทโพนะโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพโลสุริยวัชสาเอเตจันเยจะราชโนคันทพะ คันทพาสหราชุพิโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนังอาถาคูนาภาสานาคาเวสาราสหตัญชกากัมพารัสสะตาราคาตาราอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทัตตารถาจะอาคูนาคายาสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคาสัมมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปากีวิสุทธะจักขูเวหายสาเตวนามัชฌาปัตตาจิตราสุปันนนาอิติเตสะ นามัง อภิยันตทานาคราชานะมาสิสุปันนะ โตเขมามากาสีพุทโธสันนาหาหิวาจาหิอุปวะหะยันตานาคา สุปันนาสาระนะมัง สาระนะ มะกังสุพุทธังชิตาวชิ รหัตเถนะสะมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสะ วะเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคสาเวปาจิติสุจิจิจะปหาราโทนามุจีสหสตัญจะภาลิปุตตานังสัพเพเวโรจะ นามกาสันในหิตวาภลิงเสนัง ราหุตพัทธมุมุปาคมุง สามโยธานิพันธ พัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคโมวรุณาวารุณาเทวาโสโมจายะสสาสหาเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนะนัตตวนิโนทิมันโตชุจิมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกขมุงภิกขุนังสัมมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหารีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสูปานิสาเทวาจันทมาคูปุลขิตาสุริยสูปานิสาเทวาสุริยมาคูปุลขิตา นักขัตตานิปุลขิตวาอาคูมันทวาลาหกาวสุนังวะวาสโวเสโถ สักโกปาคะปุรินทโททะเสทะ สัทธากายาสพเพนานัตตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมุทัมมนาภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนังอาถาคูสหภูเทวาชาลมัคคิสิขาลิวาอริธกาจาโรชาจะอุมมาปุพะนิพาสิโนวรุณาสหะธัมมาจะอัจ จุตาจะอเนชกาสุรยจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนัง สมานามา มหาสมานามานุสามานุสุตมา ขิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหะละโยเทวาเยจะโรหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน มุทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคะนัสสาสหโอทาตะขยหาปโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหารัคชามัสกาจะยสัสสิโน ทะนายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมุทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตา มายา ยามา กันทกาจายสัสสิโนสัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานาราติโนอาคูอาถาคูปะรานิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนมุทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนะนัตตวนิโนนามันวยะ นามันวะเยนะอาขันฉุงเยจันเยจะทิสาสหปวุฒะชาติมะขีลังโอคาตินนะมะนาสวังทักเขโมคาตาลังนาคังจันทวะอสิตาติตังสัพพมาปารามัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะสันนังกุมารโรติโสจะโสปะคัสสมิยิงวนังสหสะพัมมาโรกานังมหาพรัมมา พิ ติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทาเสตถะอิสราอาคูปัจเจกะวาสะวติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรามเก มาระเสนาภิกามิปัสสะกันหสานันทิยังเอถากันหถาพันธถาราเคนะ พันธมัทุโวสมันตาปริวาเรถามาโว มุจิตถาโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันนะหะเสนังอเป ยะสยิปานินาปะตะระมาหัจจะสรังกัตวานะเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคธานายันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอัสยังวเสตัญจะสะพังอภิญญายะวิวาขิตวานะจักขุมาตโตอมันติยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะตัปปมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนังวีตะราเคหิปกามุงเนสังโลมันปีอินชยุง สัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิ สาวกาเต ชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยยะ ยะปรกรนะโมเมพุทธเตชะสะรัตนะตยะธัมมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายะปรเมสุราสิทธิพมาจะอินทาจาจตุโรกาคัมภีรขกา สามุทธาภูตุงคังคาจะสพมมาชยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณีธรณีอุทธิอุทธีนทีนทีชยชยทะคนระตนระนิสัยนิไรสายเสนา เมรุราชพลนรชีชยชยคัมภีระโสมพีนาเคนธนาคีปีศาจจับภูตะการีชยชยทุนนิมิตาโรคีชยชยสิงคี สุธาธานามุขชาชยชยวิรุณมุขสัตราชยชยจิมปาทินาคกุระขันถกชยชยคคน คัชคนนะตุรง สุการะผู้ชงสีหพยคาเทปาชยชยวิรุณ มุขายาตาชิตาชิตาเสนารีปุณะสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวิชยชยธรณีตะเรสทาสุชยาชยชยธรณีสันติสทาชยชยมังกรารัญญาภวะเคชยชยวิรุณยะเขชยชยรักขเสสุระพุทธเตชา ชยชยพรามเมนทคณาชยชยราชาธิราชสัชชาชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพรหม พรัมมาสุรโขชยชยนาโควิรุณหโก วิรูปโขจันทิมาระวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโร วรุโนปิจะอัคคีวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทตรัตถโกอัฏฐารสามหาเทวา สิทธิตาปัสสะอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพาชยราโมภวันตุเตชยระธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโรจะชยกัง เอเตนะชยเตเชนะชยสุเทภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะ หนตุเตชยมังคลังชยโยปิพุทธศาสิริมโตอยังมลสะจปาปิมโตปลาชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาพัมมะ พรัมมะคณามเหสิโนชยโยปิพุทธศาสิริมโตอยังมลสะจปาปิมโตปลาชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธศาสิริมโตอยังมลสะจปาปิมโตปลาชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหติโนชโยปิพุทธศาสิริมโตอยังมลสะจปาปิมโตปลาชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหติโนชโยปิพุทธศาสิริมโตอยังมลสะจปาปิมโตปลาชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถามนาคคณามเหติโน ชโยปิพุทธสาสิริมัตโตอยังมรัสสะจปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันติปโมทิตาชยตถาสัพพรัมมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเรอปะ ราชิตปัตลังเกสีเสปัทวิโภคะเลอภิเสเสสัพพพุทธานังอคปโตปโมทิติตุนะขตังสุมังครังสุปภาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยถังพรัมมจาริสุปทากีนางกายกัมมังวาจากัมมังปทากีนางปทากีนางนะโมกัมมังปณิทิเตปทากีนาปทากีนานิตตวานารพันตเตปทากิเนเต อัฏฐารถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทาสหะสัพเพหิยติภิสุนันตุพลโตเยเทวะอัตมิงฐาเน อธิคตาทิคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเลภวสันตุสวัสสังวัสสวราหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพ พทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหังบทสวดธรรมนิยามสุตังเอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเยตวเนอานาคปินทิกัสสะอาราเมตตระโขภควาภิกขุอมันเตสีภิกขโวติ พทันเตติเตภิกขุภควันโตปจจโสสุงภควาเอตทะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชิติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิกติเทเสติปัญญาเปติปทาเปติวิวรติวิภารติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชิติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปทาเปติวิวรติวิภาชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนิจตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชิติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาอจิกติเทเสติปัญญาเปติปทาเปติวิวรติวิภาชติอุตานีกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทาโมโวจะภควาอัตตามนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอติตังนานะวาคะเมยะนปฏิ กังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะ ธาตีตังปหินันตังอปปตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาณปัจจุ ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตัง วิธามนุภโรหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อาเชวะกิจมา กิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะ ปัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามาก ย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติ สันโตอาจิคเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะแปลสัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไปแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ทวน ไม่ควรถือว่า เราว่า ของเราว่าตัวว่าตนของเราอุทธังชีวตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนอุทะทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมายามริตัพพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณัง เมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอาเปตวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณชนโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเทสติจากนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงคลังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวายธัมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชอุปัชชิตวานิรุชันติเกิดขึ้นแล้ว ย่อมดับไปเตสังวูปัสสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามะรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสุจะมะริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตถเถวหังมะริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเม เอตถาสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจิยังกิจิกุสลังกัมมังสัพเพหิภะเตหิกตังบุญญังโนอนุโมทันตุสนันตุพลโตเยเทวาอสมิงฐาเนอาทิคตาทีฆายุกาตัทธาหนตุสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยติกาสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปิตาสัพเพยะขาสัพเพเปตาสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัจฉายะสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสามะตินางสุมะ ชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโต อคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต อคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต อคันติมายะ อิติภควา ปฏิทานะคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลติหิงติหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุภูชิตาสุ ถิงกรุณเตทะวิหารมันทะเลเถราจามัชฌานวกาจาภิกขโวสารามิกาธานปฏิอุปาสกาคามาจะเถสานิคมาจะอิสราสัปปานาภูตาสุขิตาภวันตุเตชราพุชาเยปิจะอันทะ สัมภวาสังเสทาชาตาอัทโวปะ ปาติกานิยกานิกัง ธัมมวรังปากิจจะเตสัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยังถาตุจิรังสุตังธัมโมธัมมทลาจะปุคราสังโฆโหนตุสุมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนพุทธิสัมปาปุ เนยยะยะเนยยะยามะธัมเมอริยปัต เวทิเตปัสสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัทธัมทะสัมมาทารังปเวชันโตกาเรเทโวปวัสตุวุฒิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตละขังนิจังละขันตุปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะขังละขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปตตาจนิทุกขาพยปตตาจนิพยาโสกปตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตตาวตาอัมเหเหสัพพะตังปุญญ สัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะ สัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีลังละขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสุมังคลาคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสุถิโหนตุนิรันตลังโหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะสุถิโหนตุนิรันตลังโหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพ พะสังฆานุภาเวนะสุถิโหนตุนิรันตลัง สัพเพพุทธาพลปตตาปัจเจกนันจายังพลังอรหันตานันจเตชนะละขังพันธมิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาพลปตตาปัจเจกนันจยังพลังอรหันตานันจเตชนะละขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปตตาปัจเจกนันจยังพลังอรหันตานันจเตชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตตาปัจเจกนันจยังพลังอรหันตา เตเจนะละขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปตตาปัจเจกนันจยังพลังอรหันตานันจเตชนะละขังพันธมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ